ฮัลโหล สั่งพิซซ่าหน่อยครับ เอาหน้า เอาหน้าไก่นะ
นาไก่
พิซซ่ามาแล้ว ไปนิกกี้ไปเอา โอ้ยหิวข้าวมากเลยอ่ะ แม่หิวข้าวมากเลยท้องแม่ร้องอ่ะนิกกี้ น้องๆ แม่หิวข้าวมากเลย เราจะกินอะไรกันดีนะ คิดก่อน ติ๊กตอก ติ๊กตอก กินอะไรกันดีนะ นิกกี้กินอะไรดีครับ นิกกี้มามาช่วยคุณแม่คิดซิคุณแม่จะกินอะไรดีครับ เอะกะเพราก็เบื่อ ก๋วยเตี๋ยวก็เบื่อ กินอะไรดีนะ นิกกี้อยากกินอะไรดีครับ
พิซซ่า พิซซ่า พิซซ่า
อ้าวไหนไปดูซิ มีอะไรอยู่ในกล่องหน้าบ้านเรานะ ไปดูซิไปดูซิ นี่กล่องนี้ กล่องนี้ ดูในกล่องนี้ นิกกี้ดูในกล่องนี้ นี่ไง นี่ไงเดินไปไหนอ่ะ นี่ไง นี่นิกกี้อยากกินพิซซ่า ไหนเอาไปดูซิมีเมนูอะไรบ้าง ไหนให้แม่ดูหน่อย มีเมนูอะไร โอ้ยเพื่อนๆดูด้วยนะ โอ้ พิซซ่า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะน้องๆ นี่ นิกกี้กินอันไหนไหนมาชี้สิ ไหนมีหน้าให้เลือกเยอะเลย
เนี่ยอันนี้ดีกว่า
หนูกินอันนี้ดีกว่า นี่ เดี๋ยวเราโทรสั่งพิซซ่ากันเนาะ โอเคไหม
อันนี้คือ คอยคาจิพะ
อ๋อ
คาโคคาจิพิซซ่าให้กิน
โอเค เดี๋ยวแม่ให้น้องนิกกี้โทรสั่งพิซซ่าเลยนะ
เนี่ย
อ่า อ่า เอา เอาโทรศัพท์ไป เอาโทรศัพท์ไป แม่ให้โทรศัพท์อันนิกกี้โทร กดโทรสั่งพิซซ่าหน่อย ฮัลโหล สั่งพิซซ่าหน่อยครับ เอาหน้า เอาหน้าไก่นะ
นาไก่
ไม่ เอาหน้าหมูรวมฮิต หนึ่งถาด เออหน้าหมูรวมฮิตหนึ่งถาด
อันนี้ คาโคคาจิพิซซ่าให้กินนะคะ
โอเค รอก่อนนะครับ โอเค
เฮ้
เย่เย่เย่แม่จะได้กินพิซซ่าแล้ว น้องนิกกี้สั่งพิซซ่าให้แม่กินแล้ว โอ้พิซซ่ามาแล้ว ไปนิกกี้ไปเอา
จะจะเปลี่ยน
ไปออกไปเอามา
จะจะเรียกว่า
จิ้งเหลนไปแล้วจิ้งเหลนไปแล้ว มาเร็วมาหยิบพิซซ่าให้แม่เร็ว
ใส่
เออไป
จะ ที่เรียกว่า
อืม
อู้หรออู้หรอ
อู้ร้อน อู้ร้ น
สามร้อยสี่สองครับ
ค่ะ ไม่ต้องทอนค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ เอ้าไม่ถือไม่ถือช่วยแม่เลยอ่ะ ไม่ถือช่วยแม่เลยอ่ะ
มันอะเอามันอะ
ถืออันถุงอ่ะ ถืออันถุงไป ถืออันถุงไป
เออ
เออ โอ้โห นี่นะคะน้องๆนี่นะคะน้องๆน่ากิน
น่ากินน่ากิน น่ากินน่ากิน
น่ากิน
ข้างล่างมาข้างล่าง
โอเค แกะเลยกิ๊กแกะเลย แกะเป็นเปล่ามานี่เดี๋ยวแม่แกะให้
เกิดมาได้
นี่
ขึ้นมา
เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะน้องๆหนึ่ง
น้องน้องน้อง อันนี้
สติ๊กเกอร์เอาออกอ่านี่กิ๊กเปิด ว้า
น่ากินน่ากินน่ากิน
ว น้องน่ากิน น่ากิน น่ากิน อะไรนิกกี้หยิบกิน หยิบกินเลย นี่มีอันนี้อีก อันนี้คือ อันนี้คือสติ๊กปลากับ กับอ่า อะไรนะ เฟรนช์ฟราย มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะ อ่านิกกี้เปิดเฟรนช์ฟรายให้เพื่อนๆดูหน่อย เปิดฝาให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่เปิดฝาตรงนี้ นี่เฟรนช์ฟราย น
น่ากิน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 
ี่ อืมนิกกี้กินเฟรนช์ฟรายเลย แล้วอันนี้ก็คือ stick fish นี่กี้กินไหม นี่ มีน้ำจิ้มมาให้ด้วย stick fish
กินกิน
น่ากินมากเลย
กิน กินกินไฟ
นิกกี้กินเฟรนช์ฟรายไหนแม่แม่กิน แม่กินพิซซ่าดูสิ โอ้แม่ขอกินพิซซ่าอันนึงนะ อ๋อ อันนั้นแกะอะไร แกะน้ำจิ้ม ระวังหกลูก น้ำจิ้ม แกะน้ำจิ้ม อันนี้กี้แกะนี่ แกะน้ำจิ้ม นี่ แล้วนิกกี้เอาเฟรนช์ฟรายจิ้มได้ อ่า ฟรายจิ้มได้ แล้วก็กิน โอ้โห อร่อยไหมครับ เผ็ดเหรอ ไหนคุณแม่ลองชิมดิ เผ็ดจริงเปล่า
กิน
อืม อืม แต่มันน่าจะเผ็ดหน่อยนึงนะ เพราะว่ามันมีเหมือน พริกๆหน่อยนึง น่า อืม เผ็ดๆหน่อยนึง ไม่ต้องจิ้มหรอกเนาะ เดี๋ยวนิกกี้เผ็ด
กิน
อืม
กิน
อันนั้น stick fish
กินกาแฟ
อ่ะไหนนิกกี้กิน stick fish ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
โอเคมาเกอูร้อนดู
อู้ร้อนอยู่เหรอ กินได้เนี่ย โอ้ อุ่นๆแล้ว อุ่นๆแล้ว กินได้
อู
อืม
อูอูก็ได้
กินได้ อุ่นๆแล้ว
อูอะ
เออ โอ้ กรอบไหม
ก็ก
กรอบมาก อืม กรอบมาก กรอบมาก อืม เดี๋ยวเรากินพิซซ่ากันดูสิ มากินพิซซ่าดูสิ อืม พิซซ่า แป้งบางกรอบนะน้องๆ โอ้โห มันกรอบมากเลยอ่ะ ดูดิ กรอบมากเลยอ่ะ
กินกินกิน
อ่ะนิกกี้กิน อืม โอ้โห เดี๋ยวคุณแม่กินบ้าง
ด้วย
อ้าว อืม อร่อยมาก แม่ได้พิซซ่าสองถาดเลย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแม่กินอิ่มแน่เลยน้องๆ เรามีพิซซ่าอีกกล่องหนึ่งนะ อันนี้หน้า หน้าไก่กรอบปูอัดนะ นี่มีสองหน้าอันนั้นหน้าหมูรวมฮิต อันนี้หน้าไก่กรอบปูอัด ไหนนิกกี้กินปูอัดไหมครับ นี่แม่เอาปูอัดให้เนี่ย นี่ปูอัด
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อเต็มปากอยู่นิกกี้เต็มปากอยู่งั้นแม่กินเองอ้ำนี่อ่ะอ๋อกินท่านั้นเลยเหรอ
ฮ่าฮ่าเจ๊กัน
กินท่าพิสดารเหรอกินท่าพิสดารเหรอ ไหนกินกินให้ดูหน่อย กินไส้กรอกท่าพิสดารให้ดูหน่อย ทำไงท่าพิสดารทำไง โอ้โห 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 เป็นทหารคาน โอ้โห โอ้โห แข็งแรงมากเลย กินพิซซ่าแล้วแข็งแรงมากเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห คานไปไหนเนี่ย คานไปไหนเนี่ย โอ้โห งั้นแม่กินคนเดียวดีกว่า แม่กินคนเดียวหมดเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวน้องนิกกี้กับแม่จะไปกินพิซซ่าต่อก่อนนะเพื่อนๆ อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว
บาย
บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนิกกี้ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆด้วยสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
อืม
กิ นพิซซ่าก่อน
อ๋อกินไส้กรอก
NickyNan Channel